ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้ สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวหรือว่าได้เจริญสติ แล้วก็พยายามสร้างให้ต่อเนื่องกันแล้วหรือยัง ส่วนมากจะไม่ค่อยจะสนใจ เพราะว่าตัวใจเกิดส่งออกไปภายนอกเป็นตัวปรุงแต่งเป็นตัวสั่งงานหมด เราต้องมาเจริญสติเจริญปัญญาเข้าไปอบรมใจของเรา เข้าไปแก้ไขใจของเรา ทุกคนมีบุญถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็มีโอกาส มากที่สุดที่จะเข้าถึงธรรม ตัวใจของเรานั่นแหละคือธรรมแต่เวลานี้เขายังเกิดอยู่ แต่ก็เกิดอยู่ในกองกุศลให้เกิดอยู่ในกองกุศลเอาไว้ การสังเกตการวิเคราะห์การสำรวจการทำความเข้าใจเป็นเรื่องของปัญญาเป็นเรื่องของสติที่เราสร้างขึ้นมา การฝึกหัดปฏิบัติถ้าไม่รู้ใจแล้วจะไปสอนใจได้อย่างไร ถ้าไม่เห็นใจลักษณะของใจเขาอยู่ตรงไหน ถ้าไม่เห็นใจไม่รู้ใจไม่รู้ลักษณะของใจ มันก็สอนใจไม่ได้ ส่วนมากก็มีตั้งแต่ใจนะส่งออกไปสอน ทั้งเกิดด้วย ทั้งหลงความคิดหลงอารมณ์ด้วยนอกจากแกคลายหรือว่าแยกรูปแยกนามได้เมื่อไหร่นั่นแหละเราถึงจะรู้ว่าเราหลง ถ้าเราสร้างความรู้ตัวไม่ต่อเนื่อง เราจะไปนึกเอาไปคิดเอาว่าเป็นสติว่าเป็นปัญญาอันโน้นเป็นปัญญาอันนี้เป็นปัญญาอันนี้ก็เป็นโยชน์แต่เป็นปัญญาของสมมุติของโลกิยะ เราสร้างความรู้ตัวขึ้นมาจนเอาไปใช้การใช้งาน จนรู้ว่าใจของเราคลายออกจากความคิดคลายความหลงแล้วก็ หาเหตุหาผลหมั่นพร่ำสอนใจให้รู้เห็นตามความเป็นจริง ถึงจะสอนตัวเองได้ ส่วนมากก็สอนได้อยู่ในระดับของสมมุติของโลกิยะอันนั้นถูกอันนี้ผิด อันนั้นควรทำอันนั้นควรจะละอันนี้ควรจะเลิก แม้แต่ระดับของสมมุติก็ยังเอายากอยู่ บุคคลก็สร้างบุญมาดีสมมุติก็บริบูรณ์ไม่ได้ลำบาก บางคนก็ลำบากบางคนบางท่านก็ยัง ต้องมาสร้างมาสานต่อ เราอยู่กับสมมุติเราก็ต้องทำความเข้าใจกับสมมุติเคารพสมมุติทำหน้าที่ของสมมุติให้ดี ยังสมมุติให้เกิดประโยชน์มีความขยันหมั่นเพียรให้ถูกที่ถูกทาง สมมุติก็ไม่ได้ลำบากความเป็นอยู่ทางโลกก็ไม่ได้ลำบากก็ส่งผลถึงทางด้านจิตใจ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกื้อหนุนกันหมดอนุเคราะห์เกื้อหนุนกันเป็นลูกโซ่ จนกว่าจะหมดลมหายใจนั่นแหละเราถึงจะได้ทิ้งสมมุติในทางด้านรูปธรรม แต่เราจำแนกแจกแจงให้รู้เห็นด้วยปัญญา ด้วยการเจริญสติด้วยการเจริญปัญญาขณะที่เรายังมีลมหายใจให้จิตรู้เห็นตามความเป็นจริงให้ใจรู้เห็นตามความเป็นจริง ถ้าไม่เห็นใจไม่รู้ใจเราก็จะไปสอนใจไม่ได้เลยมีตั้งแต่ใจ ปกปิดตัวเอง เอาไว้ตลอดเวลาทั้งขันธ์ห้าทั้งความคิดทั้งอารมณ์ทั้งกิเลสต่างๆหลวงพ่อก็ได้เพียงแค่เล่าให้ฟัง ในหลักของความเป็นจริงแล้ว เราต้องเจริญสติไปสอนตัวเราตลอดเวลา ไม่ต้องให้คนอื่นเขาสอนเราสอนเราแก้ไขเราปรับปรุงตัวเรา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมายันกระทั่งนอนหลับ ภาระหน้าที่สมมุติเราก็ทำให้ดี ทำเพื่อให้เกิดประโยชน์เราก็ปล่อยได้รับประโยชน์นั้นด้วย ไม่ว่าอยู่บ้านอยู่วัดอยู่ที่ทำการทำงานเราก็ช่วยกัน อยู่วัดคนอยู่วัดต้องเป็นคนที่ขยัน แก้ไขตัวเราไม่ใช่มางอมืองอเท้ามีความสร้างความเกียจคร้านให้ตัวเองเราต้องเพิ่มความขยันหมั่นเพียรอย่างเต็มที่ ความรับผิดชอบอย่างยิ่งยวด ไปอยู่ที่ไหน ก็จะมีตั้งแต่ความสุขเราทำเอาไว้วันนี้ อนาคตก็จะออกมาดี ให้ช่วยกันทำฝากเอาไว้ให้เป็นแหล่งบุญใหญ่เดี๋ยวนี้ก็เป็นแหล่งบุญใหญ่แล้วแหละ ทั้งใกล้ทั้งไกลพี่น้องทั้งลูกหลานของเราก็มาพากันมาทั้งลูกเด็กเล็กแดงพากันมาแล้วก็มีความสุข นั่นแหละบุญก็ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ย่างก้าวเข้ามาจิตใจก็มีความสุข ไปจุดโน้นบ้างจุดนี้บ้างเห็นแล้วก็เกิดปิติเกิดสุขบุญอานิสงส์แห่งบุญก็พลอยได้รับตรงนั้นด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองก็พากันมาต่อไปข้างหน้าก็จะเป็นแหล่งบุญใหญ่พวกเราอยู่ก็ช่วยกัน จะไปเกียจคร้านความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ว่าอยู่ที่ไหนทุกสถานที่ เราต้องช่วยกันดูแล ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอนห้องส้วมห้องน้ำห้องครัว ให้ช่วยกันฆราวาสญาติโยมที่มาอาศัยก็เหมือนกันให้ช่วยกัน ดูแลช่วยกันทำความสะอาดจะไปปล่อยปละละเลย คนเรานี่ถ้าอยู่ที่ไหนถ้ามีความสะอาดความสะอาดนั่นแหละคือความเป็นระเบียบ ระเบียบจากข้างในก็ปล่อยส่งผลออกไปภายนอกทั้งภายนอกภายในก็เกื้อหนุนกัน การฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาตัวเราก็ต้องแก้ไขตัวเราอย่างสมมุติของเราให้อยู่ดีมีความสุข อยู่ด้วยกันเหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนพี่เหมือนน้องเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันอยู่ด้วยกันด้วยความรักสมัครสมานสามัคคี หลวงพ่อก็ได้เพียงแค่เล่าให้ฟังย้ำ เตือนพวกท่านให้พากันทำพากันดูพากันพิจารณา ถ้าพวกท่านไม่ไปทำก็เหมือนเดิมเนี่ยจะพูดจนปากเปียกปากแฉะมันก็เหมือนเดิมมาแหละ บุคคลที่มีปัญญาก็ฟังนิดเดียว การเจริญสติเป็นอย่างนี้กายวิเวกเป็นอย่างนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้การละกิเลส กิเลสหยาบกิเลสละเอียด เป็นลักษณะอย่างนี้นิวรณ์ธรรมที่เป็นเครื่องกลางขั้นจิตเป็นลักษณะอย่างนี้จิตใจที่ฟุ้งซ่านจิตใจที่ลังเลเรารู้จักระงับยับยั้งรู้จักดับรู้จักควบคุม รู้จักเจริญพรหมวิหารให้มีให้เกิดขึ้น บุคคลที่จะเอานั้น มองเห็นรู้จักแนวทางแล้วทำความเพียรคำว่าปัจจุบันธรรมเป็นลักษณะอย่างไร ความรู้ตัวที่ต่อเนื่องกันเป็นลักษณะอย่างไรฐานของใจใจที่ไม่เกิดเป็นลักษณะยังไงการพร่ำสอนใจเป็นยังไงลักษณะยังไงนี่แหละเป็นบุคคลที่ มีความพร้อม ทั้งสติทั้งปัญญา สมมุติก็ช่วยกัน ทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ หลวงพ่อก็พาทำอยู่ทุกวัน อย่างสมมุติให้เป็นอานิสงส์ใหญ่ของทุกคนเป็นสมบัติของแผ่นดินฝากเอาไว้ในใจของเราทุกคน สำหรับวันนี้ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอานะ